มือถือตัวท็อปในราคาหมื่นต้นๆ ราคาห่างกัน 9 บาท เลือกอันไหนดี วันนี้เราอยู่กับสมาร์ทโฟน 2 รุ่น 2 แบรนด์ครับ เริ่มตั้งแต่ Samsung Galaxy A34 5G แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเป็น OPPO A98 5G ทั้งคู่เนี่ยมีราคาที่แบบ <laughs> ห่างกันแค่ 9 บาทอะแต่ถามว่าใครถูกกว่าเปิดหน้าเว็บของการจัดจำหน่ายให้ดูแบบนี้ครับ OPPO A98 5G เนี่ยขายอยู่ที่ 1990 บาทครับ ในฝั่งของ Samsung Galaxy A34 5G นั้นเขามีราคาโปรโมชั่นครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เลยขายอยู่ที่ 1999 บาท ในการรับชมคลิปวิดีโอเปรียบเทียบนะครับ ผมขอใส่คู่มือการดูไว้นิดนึงแล้วกันว่า เวลาผมพูดถึงรุ่นไหนเนี่ยผมอาจจะพูดแค่ว่าในฝั่ง Samsung ในฝั่ง Oppo แค่นี้สั้นๆนะครับ เพราะว่าข้อมูลมันเยอะมากเลย แล้วบางทีผมสับสนตัวเลขบางทีพูดผิดพูดถูก เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนเป็นตัวหนังสือไว้นะครับพร้อมๆกับโลโก้เลยว่ากำลังพูดถึงรุ่นไหน แล้วก็กำลังพูดถึงหัวข้อไหนอยู่ โดยเรื่องแรกนะครับเราจะพูดถึงเรื่องของงานดีไซน์ตัวไหนสวยกว่ากัน แต่เรื่องนี้ผมจะไม่ตัดสินใจเองนะครับผมจะเล่าให้คุณฟัง แล้วคุณเนี่ยเอาไปให้คะแนนเองแล้วกันว่าใครสวยกว่า ใครโดดเด่นกว่า เริ่มต้นในฝั่งของ Samsung Galaxy A34 ครับ งานดีไซน์ของเขาเนี่ยได้ feel ประมาณแบบเรือธงอ่ะ การวางตำแหน่งกล้อง การจัดเรียงกล้อง แน่นอนว่าเป็นของ S Series ถ้าเกิดว่าเป็นสี Awesome Violet เนี่ยเขาจะมีการไล่ pattern เป็นรูปทรงปริซึมนะครับ มันจะได้ความรู้สึกเหมือนท้องฟ้าตอนเย็นมีพระอาทิตย์ตกอะไรประมาณนั้นนะครับ ฝาหลังเนี่ยเขาจะใช้เป็นวัสดุพลาสติกนะครับ แต่ว่ามีการเคลือบให้คล้ายๆกับเป็นผิวกระจก สิ่งนี้ซัมซุงตั้งชื่อว่า Glasstic ครับ ซึ่งเขามีด้วยกัน 3 สีนะครับ ให้คุณเลือกโดยเริ่มจาก Awesome Silver Awesome Violet แล้วก็ปิดท้ายด้วย Awesome Graphite เหมือนกับสีที่อยู่ในมือของผมตอนนี้ครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของงานดีไซน์ในฝั่งของ Oppo A98 5G กันบ้างดีกว่านะครับ งานดีไซน์ของเขาเนี่ยก็คล้ายๆกับตัวบนๆตัวท็อปเช่นเดียวกันเลยนะฮะเขาเอางานดีไซน์จากรุ่น Reno 8T เอามาใช้ครับ body เนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็ลักษณะผิวนะเป็นผิว matte นะครับ ป้องกันพวกรอยนิ้วมือ ป้องกันคราบเหงื่อนะขณะใช้งาน ก็ป้องกันรอยนิ้วมือได้ทั้งคู่ และที่สำคัญคือเขาให้เคสใสนุ่มนิ่มมาอีกด้วยครับ ในเรื่องของสีสันนะครับเขามีให้เลือกด้วยกัน 2 ตัวเลือกก็คือ Cool Black หรือสีที่อยู่ในมือของผมตอนนี้นะครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งเนี่ยเป็นลายแบบไล่เฉดสีเช่นเดียวกันนะครับ ชื่อว่า Dreamy Blue ถ้าพูดถึงเรื่องความบางนะครับ ทั้ง 2 รุ่นเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฝั่งของ Samsung หรือ Oppo จะมีความบางอยู่ที่ 8.2 มิลลิเมตรนะครับ แต่ว่าความเบาเนี่ยจะไม่เท่ากันและถามว่าใครหนักกว่าใครเบากว่าคือ Oppo เนี่ยเขาจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 192 กรัมครับ เอาแล้ว Samsung จะหนักเท่าไหร่อ่ะจะหนักขนาดแบบถือไม่ไหวหรือเมื่อยมือเลยหรือเปล่า สมมุติว่าปิดตาผมเลยอ่ะคุณนิวอันไหน Samsung อันไหน Oppo ถ้าให้วางมือแบบนี้ห้ามจับตัวเครื่องเนี่ยแยกไม่ออกครับ เพราะว่าของ Samsung เนี่ยจะมีน้ำหนักอยู่ที่ 199 กรัม จากตัวเลขบวกลบคูณหารดูห่างกันกี่กรัม จับความรู้สึกได้จริงหรือเปล่าอ่ะเอาเป็นว่าเล่าให้ฟังครับ คราวนี้มาพูดถึงเรื่องของรายละเอียดรอบตัวเครื่องกันบ้างดีกว่าครับ โดยเริ่มจากฝั่งของ Samsung ครับ เราจะเห็นว่าด้านบนของตัวเครื่องนะครับก็จะมีเป็นถาดซิมนั่นเอง เราก็เอาเข็มจิ้มซิมมาจิ้มดูนะครับ ด้านในเนี่ยเราจำเป็นจะต้องเลือกว่าจะใช้ 2 ซิม หรือจะใช้ 1 ซิม แล้วก็เป็นอีก1 micro SD card เพิ่มความจุได้สูงสุด1เทราไบต์มาดูในฝั่งของ Oppo นิดนึงครับ ตำแหน่งเดียวกันหรือเปล่า ด้านบนไม่มีอะไรเลยยกเว้นไมโครโฟนนะครับ ตำแหน่งของการเก็บถาดซิมของ Oppo เนี่ยจะอยู่ที่ด้านข้างนะครับ ใกล้ๆกับปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนี่อยู่ตรงนี้เลย เมื่อเราจิ้มถาดออกมาแล้ว ด้านในก็พบว่าเป็นแบบ 2 ซิม หรือให้เลือกเป็น 1 ซิมกับ1 micro SD card คุณสามารถเพิ่ม micro SD card ได้สูงสุด1 TB เช่นเดียวกันครับ เรามาดูในเรื่องของปุ่มเปิ่มต่างๆ นานาดีกว่า ตัวไหนวางตรงไหนเป็นลักษณะกี่ปุ่มอ่ะเริ่มกันที่ฝั่งของ Samsung ครับ ด้านซ้ายนี่ไม่ได้มีอะไรเลยครับ ด้านขวาของตัวเครื่องนะครับจะพบเป็นปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงที่รวมอยู่ในปุ่มเดียวกันเห็นไหมแล้วก็จะเป็นปุ่มที่เราใช้ล็อกหน้าจอหรือว่าเปิดหน้าจอเฮ้ยทำไมงานดีไซน์มันเป็นนูนๆออกมาแบบนี้ถ้านูนๆแบบนี้เนี่ยไม่ใช่ตัวสแกนลายนิ้วมือแน่ๆ ใช่ครับ การปลดล็อกหน้าจอของ Samsung Galaxy A34 5G เนี่ย เป็นลักษณะการสแกนลายนิ้วมือที่ใต้หน้าจอครับ เอาแล้วในฝั่งของ Oppo ล่ะจะเป็นอย่างไรอ่ะฝั่งซ้ายจะประกอบไปด้วยเพิ่มเสียงลดเสียงที่แยกปุ่มออกจากกันแล้วขวาล่ะ ด้านขวามือจะเป็นการสแกนลายนิ้วมือที่ด้านข้างของตัวเครื่องครับเนี่ยแหละคือข้อแตกต่างแยกออกแล้วใช่ไหมครับอ่ะคราวนี้เรามาดูด้านล่างสุดของตัวเครื่องนะครับก็จะประกอบไปด้วยอะไรอะรูไมโครโฟน จริงๆแล้วไมโครโฟนของ Samsung น่ะมีกี่จุดอ่ะเดี๋ยวผมนับให้ดู 1 2 ด้านบนมีไหมฮะ ฝั่งนี้ครับ 3 แน่นอนครับ Samsung Galaxy A34 5G แล้วก็ Samsung Galaxy A54 5G ที่ผมได้ไปงานเปิดตัวมาเมื่อหลายเดือนที่แล้วอ่ะ ผมจำได้ว่าเขามีฟีเจอร์ใหม่ครับ ที่มีชื่อว่า Voice Focus ปลายทางอ่ะ ที่เป็นเพื่อนคุณโทรเข้ามา หรือเป็นพี่คุณโทรเข้ามาเขาจะได้ยินเสียงเราชัด เพราะว่ามือถือตัวนี้เองมี 3 ไมโครโฟนที่มีระบบตัดเสียงรบกวนด้วย ซึ่งไอ้ฟีเจอร์นี้ส่วนใหญ่จะไปอยู่ในหูฟังนะครับ แต่ว่าฟีเจอร์นี้เองเนี่ยคุณจะต้องรับสายแล้วก็กดไอคอนการตัดเสียงรบกวนด้วยตัวเองนะครับ ไม่ได้ทำงานอัตโนมัติ เราเห็นเป็นรูชาร์จ USB Type C อยู่ตรงนี้นะครับ รองรับการชาร์จเร็วกี่วัตต์เดี๋ยวพูดตอนท้ายนะครับ ถัดมาจะเป็นลำโพงอันนี้ผมถือกลับด้านแต่แรกเลยนี่นะ <laughs> ลำโพงตรงนี้นะครับจะอยู่นิ้วชี้ด้านบนนะครับเวลาเล่นเกมอ่ะมันก็ไม่บดบังนะครับเล่นได้มีมิติแน่นอน ซึ่งในเรื่องของลำโพงคู่เนี่ยมันคาใจไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นเรื่องหลักๆของมือถือตอนนี้และถ้าเกิดใครให้ลำโพงเดี่ยวมาเนี่ยหลุดเทรนแน่นอน ตัวนี้ให้ลำโพงคู่มาครับลำโพงอีกตัวหนึ่งก็จะอยู่บริเวณด้านบนนะครับที่จะมีการซ่อนเอาไว้ไม่ได้เอามาเห็นได้โดยง่ายนะซึ่งสิ่งหนึ่งเลยครับที่เราพูดทุกคลิปเวลามีลำโพงคู่ก็คือต้องมีซอฟต์แวร์มาช่วยจัดการด้วย ตัวนี้เองเนี่ยก็จะเป็นแค่เพิ่มเสียงจาก0ไป100แค่นั้นนะครับไม่ได้มี volume booster มาดูภาคไทยกันบ้างดีกว่าเอ้ยอะไรนะไม่ใช่ มาดูภาคของ Oppo บ้างดีกว่านะครับเราเห็นว่าด้านล่างของตัวเครื่องมีอะไรครับรู mini jack 3.5 มิลลิเมตรต่อหูฟังได้ต่อไมโครโฟนได้ content creator อาจจะชอบก็ได้เพราะว่าต้องต่อไมค์ใช่ไหมรูปแบบสายส่วนใหญ่ก็ยังใช้พอร์ตแบบนี้อยู่ แต่ถ้าเป็นของฝั่ง Samsung เมื่อกี้เขาตัดพอร์ตนี้ออกแล้วนะ ไม่มีรูหูฟังแล้วนะ ถัดมาครับก็จะเป็นไมโครโฟนรับเสียงสนทนาสายครับ ลองนับดูตัวนี้ให้กี่รู มีรูที่ 1 ครับ ด้านบนมีไหมรูที่ 2 ครับนี่อยู่ข้างนี้ หมดแล้วนะ มีแค่บนกับล่าง เท่ากับว่ามีไมโครโฟนรับเสียงตอนคุยโทรศัพท์แค่ 2 ตัว ซึ่งเป็นมาตรฐานของยุคปัจจุบันและ ถัดมาครับก็จะมีเป็นรูชาร์จ USB Type C ครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยลำโพงที่อยู่นิ้วชี้ด้านบน เช่นเดียวกันนะครับ เล่นเกมไม่บดบังนะครับ ตัวนี้ลำโพงนะครับสูสีกันเลย ให้มาเหมือนกันเป็นลำโพงคู่ครับ เราลองเพิ่มเสียงแบบสุดให้ดู 100% สิ ตึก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 แล้วกดอีกทีนึง นี่ครับ รุ่นนี้เขามี Volume Booster ที่ให้มาสูงสุด 200%ครับ นั่นเท่ากับว่าถ้าสรุปแบบเร็วๆเลยแล้วก็ตัว Oppo เนี่ยเขาจะสามารถเปิดเพลงที่มาจากคลิป เปิดเพลงที่มาจาก YouTube เปิดหนังที่มาจากแอปต่างๆ ได้ดังมากกว่า อันนี้เอาไปตัดสินใจกันเองนะครับ ผมไม่ได้บอกว่าอันไหนดีกว่า หรืออันไหนไม่ดี แค่ guideline ให้ฟัง โอเค เราไปดูเรื่องถัดไปครับ ก็คือในเรื่องของหน้าจอกันเลยดีกว่าว่าหน้าจอทั้งคู่เนี่ยชนะเร็วไปเลยหรือเปล่า หรืออีกอันนึงก็เฉยๆไปเลยหรือเปล่า เอาล่ะ ในฝั่งของหน้าจอของ Samsung นะครับเขาจะให้จอมาที่ขนาด 6.6 นิ้วนะครับ รองรับ resolution หรือว่าความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 2340 คูณ 1080 พิกเซล นับได้ว่าเป็น Full HD Plus แต่ว่าสิ่งที่รู้สึกว่าชนะเลิศไปเลยเนี่ยก็คือเรื่องของ panel จอนะครับ เพราะว่าเขาให้มาเป็นแบบ Super AMOLED Display สิ่งที่โดดเด่นสูงสุดเลยก็คือเรื่องของความสว่างครับ เพราะว่าตัวนี้เขาสามารถปรับได้สูงสุดอยู่ที่ 1,000 nit เราสามารถที่จะไปใช้งานกลางแจ้งได้นะครับ ใครที่ต้องการเปิด Google Map หรือใช้งานแอปพลิเคชันที่ต้องเดินทางเนี่ย ตัวนี้สู้แสงได้แน่นอนนะครับ เรามาดูในฝั่งของ Oppo กันบ้างดีกว่านะครับ Oppo เนี่ยเขาจะให้หน้าจอที่เหมือนจะใหญ่กว่า เพราะว่าสเปคเนี่ยคือ 6.72 นิ้วครับ ตัวนี้รองรับ resolution สูงสุดคือ 2,400 พิกเซล คูณ 1,080 พิกเซล ซึ่งเป็น Full HD Plus เช่นเดียวกัน แต่ตัวเลขต่างกัน เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไร 2,340 พิกเซล อันนี้ 2,400 พิกเซลเต็มๆนะครับ ไม่เหมือนกันนะ แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยก็สามารถที่จะแสดงผลเรื่องของคลิปวิดีโอ หรือการเล่นเกมได้เต็มสัดส่วนเต็มหน้าจอ คราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องของความสว่างสูงสุดที่ Oppo ทำได้นะครับ ตัวเลขที่ออกครับ แอนแอด680 nit ครับ นั่นแปลว่าหน้าจอของ Oppo นั้นอาจจะสู้แสงไม่เท่ากับในฝั่งของ Samsung ครับ แต่สำหรับใครนะครับที่กำลังจะเลือกมือถือเพื่อใช้ในการเล่นเกมแล้วล่ะก็เนี่ย ก็คงจะมองสเปคในเรื่องของ refresh rate เป็นหลักนะครับ ทั้งคู่เนี่ยมีสเปคเท่ากันนั่นก็คือ 120 Hz ใครอยากจะปรับให้น้อยกว่านี้เพื่อประหยัดแบตใช้งานได้มากขึ้นก็สามารถปรับได้ในการตั้งค่าหน้าจอนะครับ การเปิดหน้าจอนานสุดเดี๋ยวทำได้กี่นาทีมาดูในฝั่งของ Samsung ครับเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะเปิดได้นานสุดอยู่ที่ 10 นาที ในฝั่งของ Oppo ครับผมเข้ามาที่เมนูเดียวกันเลยนะ การเปิดหน้าจอสูงสุดทำได้อยู่ที่ 30 นาทีครับทำไม Samsung เปิดได้แค่ 10 นาที เป็นเพราะว่าหน้าจอ AMOLED ที่เขาให้มาเนี่ยแหละครับ การที่ว่าสเปคของเขาเนี่ยหน้าจอทำมาดี ก็ต้องมีการ safety ไว้นิดนึงนะครับ ถ้าเปิดนานไปมากกว่านี้ จอก็อาจจะร้อนแล้วก็เกิดอาการจอ burn ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน้าจอ AMOLED ส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหนก็ตามเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เปิดได้ 10 นาทีอยู่แล้ว อันนี้ไม่ได้แปลกอะไรครับ แค่อยากจะสร้างความเข้าใจว่าอีกรุ่นหนึ่งก็ไม่ได้แย่ไปเลยครับ มันมีเหตุผลของมันอยู่ เพราะฉะนั้นใครอยากได้มือถือที่สามารถเปิดหน้าจอได้นานกว่า ก็จะต้องเลือกเป็น Oppo ครับ ได้ตั้ง 30 นาทีเนี่ย คราวนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาวัดผลกันในเรื่องของความแรงความเร็วและว่าตัวไหนเนี่ยเหมาะกับการทำงานหนักๆ เหมาะกับการเล่นเกมมากกว่ากันนะครับ เริ่มจากในฝั่งของ Samsung กันก่อนเลยดีกว่าครับ CPU เนี่ยเขาเลือกใช้เป็นชิปเซตที่เร็วแรงระดับเรือธง แล้วก็ใช้เป็นชิปเซตในตัวใกล้ปัจจุบันมากที่สุด เพราะว่าตัวนี้มีการเปิดตัวในเดือนตุลาคมปี 2022 นะครับ ตัวนี้เขาเลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity 1080 ครับ ซึ่งมีการประมวลผลที่เร็วมากกว่ารุ่นเดิมของ A33 5G มากถึง 26%อันนี้ขอเทียบกับรุ่นตัวเองก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปฟาดฟันกันอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยเขาเร็วกว่ารุ่นเดิมอยู่แล้วนะครับ คราวนี้ในเรื่องของ GPU นะครับเขาใช้เป็น Mali G68 MC4 นะครับ ไปดูในฝั่งของ Oppo กันบ้างดีกว่าครับ Oppo เนี่ยเขาจะใช้ CPU ที่เป็น Snapdragon 695 ครับ กับ GPU Adreno 619 ชิปเซตของเขาเนี่ยเปิดตัวในเดือน October หรือว่าตุลาคมเหมือนกันครับ แต่ว่ามันเป็นปี 2021 เท่ากับว่าชิปเซตของมือถือทั้ง 2 รุ่นเนี่ยมีอายุอานามแล้วห่างกัน 1 ปีเต็มๆเลยครับ ซึ่งแน่นอนครับมันส่งผลในเรื่องของความเร็วความแรงในเรื่องของการประมวลผลแน่นอน และเราจะวัดผลกันด้วยคะแนน Benchmark ฟาดฟันกันสุดๆ ในฝั่งของ ROM หรือว่าพื้นที่การเก็บข้อมูลเนี่ยมีให้คุณเลือก 2 ความจุนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นราคา 1999 บาทเนี่ยคุณจะได้ความจุ 128 จิกครับ แต่ถ้าคุณเพิ่มเงินอีกนิดนึง เดี๋ยวค่อยไปเฉลยตอนท้ายว่าเพิ่มเท่าไหร่ ผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากนะครับ เพิ่มเงินนิดนึง คุณจะได้ความจุ 256 จิกครับ ไปดูในฝั่งของ Oppo กันบ้างดีกว่านะครับ ความจุที่เขาให้มาคือ 256 เฮ้ย ตรงนี้มีประเด็นแล้วไงคุณผู้ชมเอ้ย คือเมื่อกี้ผมบอกว่าอะไรครับ เราบอกว่าทั้ง 2 รุ่นราคาต่างกัน 9 บาท ไอ้ 9 บาทตรงเนี้ยมันคือ ROM 128 ของในฝั่ง Samsung นะ แต่ตัวที่ถูกกว่า 9 บาท จะได้ ROM 256 ในฝั่ง Oppo นะ อันนี้คือจุดแตกต่างครับ เล่าให้ฟัง คราวนี้นะครับ เราฟังสเปคมาแล้วอาจจะมองไม่ค่อยเห็นภาพสักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าไอ้ CPU ที่เขาเลือกใช้ไอ้ GPU ที่เขาให้มาเนี่ย เวลาเอาไปเล่นเกม มันจะปรับอะไรได้สุดกว่ากันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะทดสอบกับเกมท่ามาตรฐานที่ช่อง iNewch ก็ทำมาแล้วทุกคลิป โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันครับ
ฉันเห็นและรับรู้ ตัวติดกันไปซะ First blood. Double kill.
ฉันเห็นและรับรู้ ตัวติดกันไปซะ จงสูญสลาย
Bloodbath.
พวกแกไม่มีหวังสักหน่อย
Double kill.
สิ่งที่น่ากังวลคือสิ่งที่คาดเดาไม่ได้ ทะลุทะลวง นี่คือลูกศรของฉัน
An enemy has been defeated.
พลังนั่นจะดีหรือร้ายล้วนขึ้นอยู่กับผู้ใช้มัน
Your team has destroyed a tower. Legendary!
คราวนี้นะครับเรารู้ถึงเรื่องความเร็วความแรงไปแล้ว เรามาดูอีกหนึ่งคุณสมบัติหลักๆของมือถือนั่นก็คือใช้เป็นกล้องถ่ายรูป อะไรจะโดดเด่นมากกว่า เรามาดูในฝั่งของ Samsung กันก่อนเลยดีกว่าครับเขาจะให้กล้องหลังมาที่ความคมชัด 48 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับระบบการสั่น OIS หรือว่าการสั่นที่ตัวฮาร์ดแวร์ กับเลนส์อีกตัวหนึ่งครับเป็นเลนส์มุมกว้างที่มีความคมชัดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล แล้วก็ปิดท้ายด้วยเลนส์ macro หรือว่าเลนส์ถ่ายระยะใกล้ๆเนี่ยที่มีความคมชัดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับ คราวนี้มาดูสเปคกล้องหน้าครับ กล้องหน้าจะมีความคมชัดอยู่ที่ 13 ล้านพิกเซลนั่นเอง เราไปดูสเปคของในฝั่งของ Oppo กันบ้างดีกว่านะครับ Oppo เนี่ยเขาจะให้กล้องหลักมาที่ 64 ล้านพิกเซลครับ เลนส์ตัวถัดมาเนี่ยก็คือเลนส์ Depth Sensor หรือว่าเลนส์ที่ใช้สำหรับถ่ายบุคคล เบลอหลังอะไรก็ว่าไปนะครับ ความคมชัดมาตรฐาน 2 ล้านพิกเซล กับปิดท้ายนะครับเป็นเลนส์ micro ครับ คือมันจะยิ่งใกล้ไปมากกว่าเลนส์ macro อีกครับ ชนิดที่ว่าจ่อไปกับวัตถุเลยก็ว่าได้ สิ่งของที่เราจะถ่ายเนี่ยแทบจะติดชิ้นเลนส์อยู่แล้วนะครับ สิ่งนี้เป็นจุดตายเลยครับที่ Oppo บอกว่าต้องเป็น Oppo เท่านั้นน่ะ ซึ่งเราสามารถซูมได้มากสุด 40 เท่าครับ เราไปดูเลนส์ตัวถัดไปเฮ้ยไม่มีแล้ว เลนส์ที่เขาให้มามีแค่นี้สำหรับใครที่อยากได้มือถือที่ถ่ายมุมกว้างๆได้เนี่ย Oppo ไม่ได้มีมาให้นะครับ เราไปดูกันที่เลนส์กล้องหน้าบ้างดีกว่านะครับเขาจะให้ความคมชัดมาอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวไหนเนี่ยมันจะถ่ายสนุกลุกนั่งสบาย ตัวไหนมันจะมีฟีเจอร์ในการถ่ายรูปที่แบบว่าโดดเด่นมากกว่ากันอ่ะเดี๋ยวพาไปดู part นี้กันเลยดีกว่าครับ เราพาทุกท่านไปดูเรื่องของภาพนิ่งกันไปแล้วนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของงานวิดีโอกันต่อเลยดีกว่า ในฝั่งของ Samsung เนี่ยเราสามารถถ่ายวิดีโอความคมชัดสูงสุดคือ 4K 30 เฟรม ได้ทั้งกล้องหน้าและก็กล้องหลังเลยครับ เรามาดูงานวิดีโอในฝั่งของ Oppo กันบ้างดีกว่าครับ ความละเอียดสูงสุดที่เขาทำได้คือ 1080p 30 frame rate เท่านั้นนะครับ นั่นหมายความว่าความละเอียดแตกต่างกัน 4 เท่า มากไปกว่านั้นคือในเรื่องของ frame rate เนี่ยก็จะไม่ได้มี 60 เฟรมมาให้ด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับการที่ผมบอกว่าตัวนี้มีสเปคที่โดดเด่นกว่าเนี่ยมันก็เกิดจากความคิดของผมเองนะครับแน่นอนว่าคนที่ชอบเรื่องของงานดีไซน์ของ Oppo เนี่ยก็อาจจะมีหัวข้ออื่นที่ชอบอันนี้ก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับเรามักจะมีหัวข้อที่ชอบในใจอยู่แล้ว มันก็ต้องมีตัวหนึ่งที่โดดเด่นกว่า อีกตัวหนึ่งก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งที่โดดเด่นกว่าอยู่แล้ว เป็นการฟาดฟันกันไปกันมา ไม่ได้บอกว่าตัวไหนชนะก็ชนะเลิศไปสักทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องต่อไปที่อยากจะพูดให้ฟังเนี่ยก็คือเรื่องท้ายๆและถ้าเกิดว่าเรากางสเปคกันออกมาเนี่ยซัมซุงก็เหมือนจะเด่นกว่าอีกแล้วครับเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาให้การกันน้ำกันฝุ่นเป็นรูปแบบ IP67 ครับสามารถที่จะกันน้ำลึกสุด 1 เมตรได้นาน 30 นาที แต่ถ้าย้อนมาดูในฝั่งของ Oppo เนี่ยตัวนี้เองเนี่ยเขาเขียนไว้ชัดเจนเลยว่าไม่สามารถที่จะเอาไปกันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับประมาณนั้นนะครับถึงแม้จะเป็นน้ำจืดเหมือนกันก็ตามเนี่ยแต่เรื่องที่ Oppo โดดเด่นกว่าส่งท้ายคลิปนี้คือเรื่องของการชาร์จเร็วครับมือถือทั้ง2รุ่นเนี่ยจะมีแบตเตอรี่ที่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์เท่าๆกันนะครับสำหรับ Samsung เนี่ยเขาจะให้ชาร์จเร็วมาอยู่ที่ 25 วัตต์ซึ่งเราสามารถใช้ระยะเวลาประมาณสัก 60 นาทีนิดๆเพื่อชาร์จเต็ม 100% บางคนบอกเฮ้ยชั่วโมงนึงเลยเหรอ Oppo เนี่ยเขาให้การชาร์จเร็วมาอยู่ที่ 67 วัตต์นะครับ 100% ใช้เวลาเพียงแค่ประมาณ 40 นาทีนิดๆหน่อยๆเท่านั้นนับได้ว่าก็น่าจะเร็วกว่าในฝั่งของ Samsung ประมาณ 20 นาทีกว่าๆเพราะฉะนั้นใครอยากได้มือถือที่ชาร์จเร็วมากกว่ากันเนี่ย Oppo เขาก็มีจุดที่โดดเด่นตรงนี้ชนะขาดเลยเอาล่ะก่อนจะจากลากันไปนะครับผมเชื่อว่ากล่องคอมเมนต์ของคลิปนี้น่าจะมีความดุเดือดประมาณนึงนะครับเรียกได้ว่าผมคงจะล่อเป้าได้ดีเลยทีเดียวนะครับมันก็จะต้องมีจุดที่ฟาดฟันกันอย่างนี้อยู่แล้วนะครับไม่ได้เอียงไปข้างใดข้างหนึ่งเพราะเราก็กางสเปคของทั้งสองรุ่นเนี่ยเอามานำเสนอให้คุณผู้ชมฟังนะครับเราจะปิดท้ายด้วยในเรื่องของราคาตรงนี้ดูตัวเลขให้ดีนะครับในฝั่งของ Samsung มี 2 ราคาให้คุณเลือกครับเพราะว่ามี 2 ความจุไงถ้าเกิดว่าเป็นราคา 1999 บาทเนี่ยจะได้ความจุ 128 จิกนะครับซึ่งเขาทำราคาพิเศษมาให้จริงๆไม่ใช่ราคานี้ราคาเต็มของเขาเนี่ยคือ 11,999 แต่ผมย้ำก่อนนะครับถ้าเกิดว่าคุณเพิ่มงบเป็นราคา 11,999 เนี่ยคุณจะได้ความจุเป็น 256 จิกได้ความจุมากขึ้นเพิ่มตังอีกนิดหน่อยนะครับอันนี้เป็นราคาพิเศษแต่ว่าในฝั่งของ Oppo เนี่ยเขาก็จะมีเพียงแค่ความจุเดียวให้คุณเลือกนะครับนั่นก็คือ ROM 256 จิกกับราคาเดียวเหมือนกันนั่นก็คือ 1990 บาทนะครับมันห่างกัน 9 บาทสเปคมันแตกต่างกันยังไงการทำงานของเขาทำงานต่างกันอย่างไรคะแนนตัวไหนแรงกว่าชิปเซ็ตส่งผลต่อการเล่นเกมหรือไม่ตกหล่นไปตรงไหนให้คุณผู้ชมเนี่ยช่วยคอมเมนต์เข้ามาช่วยถามกันเข้ามาว่าไอสิ่งที่คุณกำลังลังเลอยู่เนี่ยแล้วคุณนิวไม่ได้พูดเนี่ยมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้จริงหรือเปล่าเราขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอนี้ครับแล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีการฟาดฟันมือถือกันแบบนี้อีกไปแล้วครับสวัสดีครับ